นี่ครับผมเสร็จเรียบร้อยครับ เมนูนี้มันเป็นเมนูอีสานครับนี่มาอยู่ไหนนะ
ไอ้ภูมิครับ
ชัยภูมิยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ลุกขึ้น <laughs> ฟันไม่ทำอะไรมาเนี่ย
ผมกินขนมเยอะ
กินขนมนี่ครับน้องมันได้กินผักชีลาวเอากูให้มันคำแรกเลย ลองดูเข้าอันนี้นี่จำกันนี่ก็ได้นี่ครับ
เออ
คนบิ๊กคนบิ๊กได้ปะ เอาลุย
อร่อยครับ
จ๋า
เอาลองอะไรลองพื้นนี่ขึ้นหน่อย
สวาย
นะครับกินดู
สวาย
สบายกินเป็นไหม ลุย
คนเอาเลยเด้อ
นี่ครับกินหอนๆเลยนะครับ วันนี้มีเมนูอีสานแต่ว่าคนไทยหลายคน
อื้อหือ
ไทยคนไทยบ้างเนี่ย
ผมครับ
เกมก็คนไทยเหรอ
คนไทย
อ๋อเพชรบูรณ์ไทยอยู่
ครับ ไทยเหนือ
ได้ปะ แต่ว่าได้อยู่นะ
ร้อนนะ
ทีเด็ดครับ
ช้อนเราอยู่ไหนเมื่อกี้
ของผมใช้ดึงครับ
ไอเด้ง
ไอ้ดึง
ครับเอาช้อนให้ไหน เอาช้อนมาไป
มีช้อนปะ ไม่ต้องก็ได้มั้งเอามานั่งเลยไม่ต้องแล้ว
มันดาบมือ
ดานมือ นี่ครับ โอ้ หรือผู้ได้สิไปเอาช้อนมา
ไม่ชอบแม่ครับ
ไม่ต้องก็ได้มั้ง นี่พุงปลาแซ่บๆครับนี่มาเบิ้งนี่ เอานี่ลูกโดดใส่ ยอดเลยครับ ยักษ์ไปไหนวะยักษ์ เดี๋ยวช้อนเดี๋ยว
ครับ
นี่ครับแต่ละคนก็ที่มากินในแบ่งหน้าที่กันออกไปครับ คนนั่นทำนี่ทำนี่ไม่มี กินเลยไม่เป็นไร นะ ไม่ต้องใช้ช้อนเรา มันเป็นอย่างไรมันร้อนอยู่
ตรง ลูกตุ้ง
ลูกทุ่งคือ
ผมกินมือครับ
มันต้องเอาช้อนอ่ะเฟส เสียบๆน้องกันครับ หวานจังน้อยครับเมนูเนี่ย
กินไม่พูดเลยครับเนี่ย
อร่อยครับ
ยังไงพุก
อร่อยครับ
นี่ครับ
อร่อยทุกเมนูครับ
แรกๆกินไม่ได้ครับ คนกรุงเทพกะเพราอย่างเดียว
หลังๆกินไม่พักเลยครับ
แม่ดีใจไม่กินได้เลย
ดีใจครับ
นี่ผมมักตัวนี้ครับนี่จะชอบมันเนี่ย
พุง
พุงมันเนี่ย โอ้หวานนี่หลีตัวนี้
ใช่ครับมันร้อนมาก
นี่ เอามา
มาแล้ว
เอานี่
ฟังเลย
เดี๋ยว
จากไกล
สอนมาแล้วครับ
จะได้ตักผักกินได้
จะได้ตักผักกินได้
แม่บอกผอมครับ
แม่บอกผม นี่ครับผมพุงปลาพอแล้วใช่ไหม ไม่ไหวแล้ว
กินข้าวมา
เอากินข้าวมาแล้วมานี่ครับน้องแต่ละคนมือกันครับนี่
มันเพชรเข้าตรงนี้ได้
เพชรมันนั่งนี่เพชร
กินข้าวมาแล้วไง อยากชิมอยากชิม
ครับ
อร่อย
อร่อยไหม บิ๊กเอาน้ำมากินหน่อย
อ๋อนี่หน้าของคนอร่อยเหรอ
น้ำเย็นหน่อย แต่เป็นคนอยากกินปลาสวาย หามาโดนแล้วครับเมนูนี่อยากกินมาโดนแล้ว แต่ชอบกินท้องปลานะแต่จะเขี่ยหาเฉพาะท้องปลานะ เผ็ด
ทำงานเหนื่อยๆมาเจอของแซ่บ
นี่ครับ ยักษ์
ครับ
นี่ครับน้องไม่กินปลาดุกครับ ปลาไม่มีเกล็ดน้องไม่กิน แต่ผมบอกว่ามันเคยมีเกล็ดแล้วครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้ไม่มี
ใช่ไก่พัน
เป็นไงปลากิน
อร่อยครับ
อร่อยแท้ปะ
แซ่บ
ขอลาวภาษาลาวหน่อย แซ่บปะพูดลาวได้ไหม
ไม่ได้อะ
เอา นี่ครับ นี่ มาเบิ่งครับลูกโดดสองลูกเลย
ลามปาดดิ
ขอปาดอีกรอบนึง เดี๋ยวครับ เอา มันห่อนครับเมนูเนี่ยขออยากกินเขากันนะครับโอเคครับ